เราอยู่กับผมในเกม Line Ranger นะครับ โจรหัวหอมนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาสอนจับเคลียร์โบนัสนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่าผมจะมีให้ดูสอง สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คลิปนี้อาจก็จะเร็วนิดนึงเพราะมาสอนเคลียร์โบนัส ผมก็เพิ่งเล่นนะขี้เกียจเล่นนะ ผมก็จับได้ตัวเรียนนะผมไปตอนที่จับพอดีเลยนะ ตอนนี้เราก็มาตรงจับโบนัสแล้วนะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งครับ ให้คุณดูตรงสระเอนะ ที่มันกระพริบอยู่นะ ให้มันกระพริบสามครั้งเราจะได้ตัว Ranger นะ นะครับ เริ่มเลยหนึ่ง สอง สามเนี่ยเห็นไหมจะได้ตัวเลนะแค่จับด่านนี้แล้วเราสระเอดาวมันปิ้งปิ้งสามครั้งจะได้ตัวเลนะจำเอาไว้นะด่านนี้ได้ตัวเลนะครับ มาไปดูด่านต่อไปเลยนะไปดูวิธีต่อไปเลยฮะตอนนี้นะวิธีนี้ถ้าคน ตอนที่มันพูดเคลียร์โบนัสแล้วนะ มันบอกว่าเคลียร์โบนัสแล้วเราก็กดจับเลยนะ ดูนะครับจะได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะอยู่ตรงเงินหรือว่าคุกกี้นะเอ้ยหรือว่าอยู่ในพื้นนั้นนะ ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ